สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม Wuthering Waves นะฮะ นะครับผม นะฮะ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับผม ก็จำ part ไม่ได้นะฮะ ก็เล่นไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเขียน part เพิ่มนะฮะ นะครับ นะ ไง เออ โอเค ได้ <laughs>
โอ้ฉันชอบอ่านจังเลย
ฮะ เอ้ย
เบลสเป็นไรหรือเปล่าจ๊ะ
เออ ฉันแค่มึนๆหัวแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรอะ
โอ้ แน่ใจเหรอเบลส
แน่ใจสิ ฉันมึนหัวจริง
โอ้ มึนหัวแบบไหนล่ะหึ
ๆมึนหัวแบบไหนก็ไม่รู้แฮะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะ
ตัวเบลสนายไหวหรือเปล่าหึ
ฉันรู้สึกเหนื่อยๆแฮะ
เบลสใจเย็น
ขอบคุณนะสโตลัส ขอบคุณ
ๆไม่เป็นไร แม้เกิดเรื่องมากมายเลยเบลส
ใช่ เกิดเรื่องมากมายแล้วก็ ฉันขอโทษนะที่ฉันพูดแบบนั้น
เบลสถ้านายมีปัญหาเล่าให้ฉันฟังได้ทุกเรื่องเลยนะ
ฉันจะเล่าให้นายเป็นคนแรกเลยเบลส เออ เออ
<laughs> นายพูดชื่อตัวเองอีกแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อเนื้อเรื่องกันนะฮะ โซลัสบริสปรับความเข้าใจกันได้หรือยังเนี่ย รู้ไหมว่าฉันทำพังทุกอย่างเลย เฮ้ยบริส นายฟังฉันนะเว้ย ถ้านายมีเรื่องอะไรที่อยากจะคุยกับสโตลัส นายก็ต้องพูดความจริงเว้ย ไม่ใช่ต่างคนต่างก็ ไม่รู้กันผลสุดท้ายเป็นไงอ่ะ ต้องจากกันเหรอ ฮะ ถ้านายมีปัญหา นายเล่าให้สโตลัสฟังได้ไม่ใช่หรือไง อีกอย่างหนึ่งสโตลัสเขายังไงเขาก็ต้องรับฟังนายอยู่ดี เขาก็ต้อง โอ้โหให้ตาย โอเค สุดยอดแฮะ สุดยอดแฮะ ถ้านายมีปัญหาก็คุยกันได้ โอเค ไม่ใช่นายจะ บลิส นายฟังฉันนะเว้ย ฟังอะไรอ่ะอ้ออันนี้ไม่ใช่ ฟังฉันนะ ฟังฉันนะ ไม่รู้ว่านายเจออะไรมา แต่ว่านายต้องเล่าความจริงให้โซล่าฟัง เข้าใจไหมบลิส แล้วบลิส แต่ฉันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ฉันถามจริงๆบลิส นายรักสโตลาสหรือเปล่า รักสิ รักสิ แล้วทำไมนายไม่บอกไปตามตรงวะ ฮะ จะให้เป็นเรื่องก่อนหรือไง ฉันไม่รู้ฉันจะบอกยังไงอ่ะ ฟังนะ นายต้องฟังฉัน นายต้องฟังฉันนะเว้ย ฉันรู้ว่านายกำลังมีปัญหา โอเค ฉันรู้ว่านายกำลังมีปัญหา โอเค ฉันรู้ว่านายกำลังมีปัญหาแต่ว่านายก็ต้องคุยกัน ไม่อย่างนั้น นายต้องคุยกันถ้ามีปัญหา ฉัน ถ้านายมีปัญหานายก็ต้องคุย ไม่ใช่ว่า โอ้นายต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่อง เข้าใจแล้ว ถ้านายเข้าใจแล้วรีบไปคุยอะไรให้เรียบร้อยซะ ก่อนที่มันจะสายเกินไปโอเค ก่อนที่มันจะสายเกินไป โอเค เข้าใจแล้ว ถ้าเข้าใจแล้วก็ดี ไม่ใช่ว่านายจะไม่เข้าใจอะไรเลยนะ ฉันขอโทษ ลิส ไม่ใช่ โซลัส ฉันขอโทษ เขาขอโทษนายแล้วนะ ถ้านายยังไม่ให้อภัยเขาอีก ฉันไม่รู้จะว่าไงแล้ว เอาละได้ของทองหน่อยเถอะ ขอร้อง เฮ้ย ของทอง ใคร Oh my god Oh my god ได้น้องมาแล้ว ทำไมไม่ได้ผู้ชายวะ โอ้ได้น้องมาแล้ว โอ้คุณพระช่วย โอเค ได้เลย เขาบอกให้แชร์ใช่ไหม แชร์ในTikTok เหรอ ไม่ได้ Facebook ล่ะ ได้ไหมได้ ตั้งเป็น Story ก็แชร์ไปเลยแล้วกัน ตกลง ก็ได้อยู่นะ โอ้ ได้จะ 30 แน่ สุดยอด แต่ว่าไม่ได้เฮียคนนี้มาเนี่ยสิ เออ ก็เฮียไง เฮียก็ไม่ได้ได้มา แต่ได้น้อง ได้มาเฉยเลย สุดยอดเลยแฮะ ได้มาสุดยอดเลย ได้น้องคนใหม่มาเฉย เยี่ยมเลย เอาละ พระเจ้า เธอเป็นใครเนี่ย สุดยอดเลย โอเค ไปที่ร้านค้าหน่อยสิ เอาละ เอาละ โอเค เดี๋ยวผม ได้น้องมาเฉย ได้มาได้ยัง โอเค ตัวเอกของเรื่อง ผมยังไม่ได้เลยนะ ได้น้องผู้หญิงไงนะ ไม่ได้ผู้ชายเลย อ๋อ บ้าจริงเชียว เอาละ เดี๋ยวจัดทีมซะหน่อยสิ จัดทีม เป็นน้องคนนี้ละกัน โอเค ได้อยู่ มาแล้ว นี่ น้องน่ารักมากเลยอะ น้องน่ารักมากเลยอะ เดี๋ยวนะ ว่าจะไปไหน อันนี้ให้เป็นสโตลัสแล้วกัน
อะไร เออ ฉันเหรอ
ไง สโตลัส ให้เธอเป็นผู้หญิงก่อนแล้วกัน ดีไหม
เบลส ก็ได้ เป็นร่างชั่วคราวไปก่อนแล้วกัน ก็ช่วยไม่ได้นี่นะ ก็ช่วยไม่ได้นี่ ให้เป็นร่างผู้หญิงไปก่อนแล้วกัน
โอ้ ดาบเลยเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ตายสิ แต่ว่าไอเฮียฉันเนี่ยสิ โถ่เอ้ย
ทำไมไม่พอใจเหรอ เบลส
ไม่ใช่ไม่พอใจ แต่คือ โอ้ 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 ไว ไว ไวเกิน ไวเกิน มันไวเกิน โอ้ย อยากจะบ้าตายจริงๆเลย เอาละ ทีนี้ สงสัยต้องล็อกเกมในออกก่อน โอเค
Are you all right?
เป็นยังไงบ้าง
เออ ไม่เป็น ทำไมเสียงซ่าๆอย่างนั้น
It's okay. I'm fine. I'll go find a medic.
โอเค เอาละ
Like I said, it's not a big deal. No need to fix me up. Let me go.
Please calm down. Your wound is still bleeding.
That's barely a scratch. You can't stop me.
อืม
That's not bravado. My wounds can close on their own. It's my resonance ability. The medics should go take care of other people in need.
อ่า ฮะ
Stop squirming, will you? We're here because you need our help. Calm down and stay where you are. Please hold him still for me. Sure.
ทีนี้เราก็ช่วยได้สองคนแล้วนะครับผม เหมือนรู้สึกมีการกระตุกเล็กน้อย กระตุกมากเลยอะตอนเนี้ย
Thank you for your assistance. You must be tired. Please take some rest.
โอเคครับ เดี๋ยว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะฮะ